เฮ้ยตูนครูเขาไม่อยู่อ่ะวันนี้อะครูเขาสั่งงานไว้งานกลุ่มอ่ะกลุ่มละเจ็ดคนแต่กลุ่มเรามีแค่สามคนเองอ่ะตอนเนี้ยยังขาดอีกสี่คนอะมึง
อ้าวเหรอแล้วส่งวันไหนอะ
ประมาณวันศุกร์มั้งมึง
แล้วเหลือเวลาอีกแค่สองวันเองอะมึง
เวฟฟี่งานกลุ่มที่ครูให้ทำอ่ะคนครบหรือยัง
ขอพวกเราอยู่ด้วยสิ เอาสิจะต้องช่วยกันทำงานนะ
โอเคทำวันไหนบอกนะ
งั้นก็เริ่มทำพรุ่งนี้เลยก็แล้วกันโอเคนะ
โอเคจ้า จ้างก็ไม่ทำหรอก
วิทยาคมอุดมสถานตราการเด่น อันบำเพ็ญขัดเกลาเยาวชน ศาสตร์และศิลป์เลิศล้ำนำแนวกมล
แบมแบมเดี๋ยวไปช่วยทำงานกลุ่มหน่อยอย่าเพิ่งมัวถ่ายรูปได้ไหม
ฮะอะไรนะงานกลุ่มเหรอเดี๋ยวเขาไปช่วยนะแป๊บหนึ่ง
โอเคแบมเราไว้ไปช่วยกันนะ เออเบฟฟี่ทำไมพวกนั้นไม่มาช่วยกันทำงานกลุ่มเลยอ่ะ
งั้นเดี๋ยวเราลองไปถามกันไหม เฮ้ยทำไมไม่ไปช่วยกันทำงานกลุ่มล่ะ
เช้าไม่เอาคะแนนอ่ะไม่เอาไม่ต้องทำ
ทีเวลาที่มาขอเข้ากลุ่มอ่ะพวกเขาก็ให้เข้านะแต่ทำไมแต่ทำไมไม่ไปช่วยกันทำงานบ้างเลย
แบมเราจะไม่ช่วยเพื่อนทำงานจริงเหรอ เออจริงมึงเราจะไม่เอาคะแนนจริงอะ
มันก็จริงอย่างที่พวกมันพูดนะ เราไปขอมันอยู่กลุ่มเราไม่ช่วยมันทำเลยเราเหมือนไม่มีความรับผิดชอบเลยอะ
เออ มันก็จริงแหละ เราไม่ได้ช่วยพวกมันทำงานกลุ่มเลย งั้นเราไปช่วยทำต่อให้เสร็จกันเถอะ
วิทยาคมอุดมสถานตราการเด่น อันบำเพ็ญขัดเกลาเยาวชน
เราคิดได้แล้ว พวกเราเห็นแก่ตัวที่มันไปช่วยงานกลุ่มเธอ
พวกเราคิดได้แล้วอยู่ม หกแล้วต้องใช้คะแนน ต่อไปมีงานอะไรบอกพวกเรานะเดี๋ยวพวกเราไปช่วย
เออดีแล้ว
ต่อไปก็อย่าทำแบบนี้อีกนะถ้าเราอยากมีคะแนนเราก็ต้องช่วยกันทำงานรู้ไหม
เข้าใจแล้ว
เห็นกันหรือยังคะเพื่อนๆ การที่เราไม่ช่วยเพื่อนทำงานกลุ่มก็จะเกิดปัญหามามากมาย เช่น งานกลุ่มไม่เสร็จ ทะเลาะกับเพื่อน ขัดแย้งระหว่างเพื่อน ส่งงานครูไม่ตรงเวลา เพื่อนไม่มีความรับผิดชอบ ถ้าเพื่อนของเราไม่มีเวลามาทำงานกลุ่ม เราก็ควรแบ่งกันไปทำสักสองสามอย่าง แค่นี้ล่ะค่ะ ก็ถือว่าช่วยกันทำงานกลุ่มแล้ว หรือเพื่อนที่ไม่สามารถมาทำงานกลุ่มได้ ก็สามารถแบ่งกันไปทำที่บ้าน คนที่ในกลุ่มสามารถแบ่งไปทำที่บ้านได้ ยังไงงานกลุ่มก็จะเสร็จอยู่แล้วค่ะ ถ้าเราช่วยกันตั้งแต่ทีแรก เห็นไหมล่ะคะ วิธีมีทางแก้ตั้งมากมาย เราก็สามารถทำให้งานกลุ่มของเราเสร็จได้ ขอข ขอบคุณค่ะ